อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ กินนุสันตระมาโนวราหุ สุริยัง ปะมุญจะสิสังวิครูโป อาคัมมะกินนุพีโต วะติฏฐสีติ สัตตทาเมภะเลมุทธาชีวันโตนะสุขังละเพ พุทธคาถาภิคีโตหิ โนเจมุญจยะ สุริยันติ กินนุ สันตระมาโน วราหุจันทัง ปะมุญจสิ สังวิครูโป อาคัมมะกินนุพีโต วะติฏฐสีติ สัตตทาเมภะเลมุทธา ชีวันโตนะสุขังละเพ พุทธคาถาภิคีโตหิโนเจมุญจยะจันทิมันติ กุเสโตมะมะ กุเสโตโต ลาลามะมะโตลาโมโทลาโมมะมะ โทลาโมมะมะ โทลาโมตัง เหกุติมะมะเหกุติ ยัตถะตังมะมะ ตังถะยะตะวะตังมะมะตังวะติตัง เสกามะมะ กาเสตัง กาติยังมะมะยะติกา กินนุสันตระมาโนวราหุ สุริยัง ปะมุญจะสิสังวิครูโป อาคัมมะกินนุพีโต วะติฏฐสีติ สัตตทาเมภะเลมุทธาชีวันโตนะสุขังละเพ พุทธคาถาภิคีโตหิ โนเจมุญจยะ สุริยันติกินนุ สันตระมาโน วราหุจันทังปะมุญจะสิ สังวิครูโป อาคัมมะกินนุพีโต วะติฏฐสีติ สัตตทาเมภะเลมุทธา ชีวันโตนะสุขังละเพ พุทธคาถาภิคีโตหิ โนเจ มุญจยะจันทิมันติ กุเสโตมะมะ กุเสโตโต ลาลามะมะโตลาโมโทลาโมมะมะ โทลาโมมะมะ โทลาโมตัง เหกุติมะมะเหกุติ ยัตถะตังมะมะ ตังถะยะตะวะตังมะมะตังวะติตัง เสกามะมะ กาเสตัง กาติยังมะมะยะติกา กินนุสันตระมาโนวราหุ สุริยัง ปะมุญจะสิ สังวิครูโป อาคัมมะกินนุพีโต วะติฏฐสีติ สัตตทาเมภะเลมุทธาชีวันโตนะสุขังละเพ พุทธคาถาภิคีโตหิ โนเจมุญจยะ สุริยันติ กินนุ สันตระมาโน วราหุจันทัง ปะมุญจสิ สังวิครูโป อาคัมมะกินนุพีโต วะติฏฐสีติ สัตตทาเมภะเลมุทธา ชีวันโตนะสุขังละเพ พุทธคาถาภิคีโตหิโนเจ มุญจยะจันทิมันติ กุเสโตมะมะ กุเสโตโต ลาลามะมะโตลาโมโทลาโมมะมะ โทลาโมมะมะ โทลาโมตัง เหกุติมะมะเหกุติ ยัตถะตังมะมะ ตังถะยะตะวะตังมะมะตังวะติตัง เสกามะมะ กาเสตัง กาติยังมะมะยะติกา กินนุสันตระมาโนวราหุ สุริยัง ปะมุญจะสิสังวิครูโป อาคัมมะกินนุพีโต วะติฏฐสีติ สัตตทาเมภะเลมุทธาชีวันโตนะสุขังละเพ พุทธคาถาภิคีโตหิ โนเจมุญจยะ สุริยันติกินนุ สันตระมาโน วราหุจันทังปะมุญจะสิ สังวิครูโป อาคัมมะกินนุพีโต วะติฏฐสีติ สัตตทาเมภะเลมุทธา ชีวันโตนะสุขังละเพ พุทธคาถาภิคีโตหิ โนเจ มุญจยะจันทิมันติ กุเสโตมะมะ กุเสโตโต ลาลามะมะโตลาโมโทลาโมมะมะ โทลาโมมะมะ โทลาโมตัง เหกุติมะมะเหกุติ ยัตถะตังมะมะ ตังถะยะตะวะตังมะมะตังวะติตัง เสกามะมะ กาเสตัง กาติยังมะมะยะติกา กินนุสันตระมาโน วราหุ สุริยัง ปะมุญจะสิ สังวิครูโป อาคัมมะกินนุพีโต วะติฏฐสีติ สัตตทาเมภะเลมุทธาชีวันโตนะสุขังละเพ พุทธคาถาภิคีโตหิ โนเจมุญจยะ สุริยันติ กินนุ สันตระมาโน วราหุจันทัง ปะมุญจสิ สังวิครูโป อาคัมมะกินนุพีโต วะติฏฐสีติ สัตตทาเมภะเลมุทธา ชีวันโตนะสุขังละเพ พุทธคาถาภิคีโตหิโนเจมุญจยะจันทิมันติ กุเสโตมะมะ กุเสโตโต ลาลามะมะโตลาโมโทลาโมมะมะ โทลาโมมะมะ โทลาโมตัง เหกุติมะมะเหกุติ ยัตถะตังมะมะ ตังถะยะตะวะตังมะมะตังวะติตัง เสกามะมะ กาเสตัง กาติยังมะมะยะติกา กินนุสันตระมาโนวราหุ สุริยัง ปะมุญจะสิสังวิครูโป อาคัมมะกินนุพีโต วะติถสีติ สัตตทาเมภะเลมุทธาชีวันโตนะสุขังละเพ พุทธคาถาภิคีโตหิ โนเจมุญจยะ สุริยันติกินนุ สันตระมาโนวราหุจันทังปะมุญจะสิ สังวิครูโป อาคัมมะกินนุพีโต วะติถสีติ สัตตทาเมภะเลมุทธา ชีวันโตนะสุขังละเพ พุทธคาถาภิคีโตหิ โนเจ มุญจยะจันทิมันติ กุเสโตมะมะ กุเสโตโต ลาลามะมะโตลาโมโทลาโมมะมะ โทลาโมมะมะ โทลาโมตัง เหกุติมะมะเหกุติ ยัตถะตังมะมะ ตังถะยะตะวะตังมะมะตังวะติตัง เสกามะมะ กาเสตัง กาติยังมะมะยะติกา กินนุสันตระมาโนวราหุ สุริยัง ปะมุญจะสิ สังวิครูโป อาคัมมะกินนุพีโต วะติถสีติ สัตตทาเมภะเลมุทธาชีวันโตนะสุขังละเพ พุทธคาถาภิคีโตหิ โนเจมุญจยะ สุริยันติ กินนุ สันตระมาโนวราหุจันทัง ปะมุญจสิ สังวิครูโป อาคัมมะกินนุพีโต วะติฏฐสีติ สัตตทาเมภะเลมุทธา ชีวันโตนะสุขังละเพ พุทธคาถาภิคีโตหิโนเจมุญจยะจันทิมันติ กุเสโตมะมะ กุเสโตโต ลาลามะมะโตลาโมโทลาโมมะมะ โทลาโมมะมะ โทลาโมตัง เหกุติมะมะเหกุติ ยัตถะตังมะมะ ตังถะยะตะวะตังมะมะตังวะติตัง เสกามะมะ กาเสตัง กาติยังมะมะยะติกา กินนุสันตระมาโนวราหุ สุริยัง ปะมุญจะสิสังวิครูโป อาคัมมะกินนุพีโต วะติฏฐสีติ สัตตทาเมภะเลมุทธาชีวันโตนะสุขังละเพ พุทธคาถาภิคีโตหิ โนเจมุญจยะ สุริยันติกินนุ สันตระมาโนวราหุจันทังปะมุญจะสิ สังวิครูโป อาคัมมะกินนุพีโต วะติฏฐสีติ สัตตทาเมภะเลมุทธา ชีวันโตนะสุขังละเพ พุทธคาถาภิคีโตหิ โนเจ มุญจยะจันทิมันติ กุเสโตมะมะ กุเสโตโต ลาลามะมะโตลาโมโทลาโมมะมะ โทลาโมมะมะ โทลาโมตัง เหกุติมะมะเหกุติ ยัตถะตังมะมะ ตังถะยะตะวะตังมะมะตัง วะติตัง เสกามะมะ กาเสตัง กาติยังมะมะยะติกา กินนุสันตระมาโนวราหุ สุริยัง ปะมุญจะสิ สังวิครูโป อาคัมมะกินนุพีโต วะติฏฐสีติ สัตตทาเมภะเลมุทธาชีวันโตนะสุขังละเพ พุทธคาถาภิคีโตหิ โนเจมุญจยะ สุริยันติ กินนุ สันตระมาโน วราหุจันทัง ปะมุญจสิ สังวิครูโป อาคัมมะกินนุพีโต วะติฏฐสีติ สัตตทาเมภะเลมุทธา ชีวันโตนะสุขังละเพ พุทธคาถาภิคีโตหิโนเจมุญจยะจันทิมันติ กุเสโตมะมะ กุเสโตโต ลาลามะมะโตลาโมโทลาโมมะมะ โทลาโมมะมะ โทลาโมตัง เหกุติมะมะเหกุติ ยัตถะตังมะมะ ตังถะยะตะวะตังมะมะตังวะติตัง เสกามะมะ กาเสตัง กาติยังมะมะยะติกา